อากาศทางบ้านแอลนะคะ ช่วงหกโมงเช้า อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น ควันออกปาก ตอนนี้ก็ราวๆลบสององศา อากาศดี แต่แอลมีเรื่องเศร้าใจ แปลงผักของแอลนะคะ ถืกเกล็ดน้ำแข็ง เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งกันเนาะจ้าว่าผักของแอลมันจะยังบ่หรืออยู่ในสภาพจั่งใดเนาะ เพราะว่าถืกเกล็ดน้ำแข็งมาแล้วมันก็อาจจะเฉาได้จ้ะเนาะ เช้าๆมาอากาศดีจ้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะ พริกของแอลเฉา โอ้ยเนาะ อีหล่าแม่เอื้อย โอ้ย พริกเฉาจ้า พริกถืกเกล็ดน้ำแข็ง ตาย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  โอ้ เสียดายเด้ อืม นี่จ้า เกล็ดน้ำแข็งลงอีกแล้ว เกล็ดน้ำแข็งลงอีกแล้วค่ะ ผักของแอลไหม แปลงผักน้อยๆของแอล โอ้ย พระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ สวัสดีจากฝั่งเยอรมันจ้าเพื่อนจ้า มื้อนี้นะคะ ตื่นเช้ามารู้สึกว่าเศร้าใจนะ รู้สึกว่าเศร้าใจมากเลย เพราะว่า เอ่อ พยากรณ์อากาศบ่ได้แจ้งเตือนว่าอากาศจะติดลบ แล้วก็เกล็ดน้ำแข็งมันจะลงเนาะ ตื่นเช้ามาแอลตกใจเลยจ้า สิ่งแรกที่แอลเห็นก็คือพื้นสนามขาว พื้นสนามขาว ใจบ่ดี พาลงมาเบิ่งสวนผักจ้า เศร้านะ เพราะว่าปกติแล้วแอลจะแอลจะปิดผ้าใยแก้วไว้นะ ผ้าใยแก้วแอลก็เตรียมไว้แล้ว แต่ว่า หรือว่ามันเป็นความผิดของแอลเองแหละ แอลบ่ได้ฟังข่าว เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแอลก็เฮ็ดงานเมื่อยมาเนาะ ก็เลยนอนแต่หัวเว็นจ้ะ เดี๋ยวแอลจะพามาเบิ่งสวนผักของแอลที่ปลูกไว้และถืกเกล็ดน้ำแข็งเนาะจ้าเนาะ ว่าสภาพมันจะเป็นจั่งใดจ้ะ อากาศทางบ้านแอลช่วงนี้ก็ตอนเช้าๆเนาะ จะรู้ว่า จะรู้สึกว่าอากาศมันจะหนาวเย็น อากาศติดลบนะคะ พื้นสนามของแอลมันจะเป็นสีขาว มีเกล็ดน้ำแข็งเนาะ นะคะ เกล็ดน้ำแข็ง พอ เอ่อ ตกสายมา สายๆมาจั่งซี้นะคะ อ่า อากาศมันจะดีนะคะ เห็นปะ เกล็ดน้ำแข็ง ส่วนแปลงผัก ดอกไม้ของแอลดอกโบตันที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนาะจ้าเนาะ เห็นเราเสาเด้เห็นบ่คอตก คอตก คอตก โอ้ย ตาย สรุปแล้วว่าตาย เดี๋ยวสายๆมาเบิ่งกันเนาะว่ามันจะโอเคบ่หรือว่ามันจะฟื้นโตบ่ถ้าว่าฟื้นโตนี่เดี๋ยวมันก็เน่าเฉาเน่าแล้วจ้าเนาะนะคะ นี่โบตันถือเกล็ดน้ำแข็ง ส่วนผักของแอลกะอืมเฮ้ยก็อยากจะเว้าอ่าเบิ่งเลยจ้าใบจะกรอบนี่โอ้ยตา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 ยใบจะกรอบมากเลย นี่ อืม ผักชีลาวของแอลเห็นไหมคะผักชีลาวหอม ต้นผักเคอข้างในอีกอืมต้นหอมใหญ่ค่ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่นี่แอลว่ามันบ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามันทนความหนาวเย็นได้ แต่ว่าลูกมันอาจจะเฉา มันอาจจะนั่นเนาะ แต่ว่ามันก็จะเกิดใหม่จ้ะนะคะ แต่ว่าผักของแอลสลัดแก้วมื้อนี่หรือว่าโคราบีจังซี่ก็ถูกจับเกล็ดน้ำแข็งนะเพื่อนๆโอ้ย เห็นบ่คะนี่โคราบีกรอบเลย ตายตายตายเฮ็ดจังได๋ทีนี่ซื้อมาก็แพงอีกแหละเบิ่งเลยจ้ะนี่จ้ะเป็นจั่งใดสภาพสวนตอนเช้าๆของแอลแดดกำลังขึ้นพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะจ้ะเนาะปกติแล้วปกติแล้วนะคะอ่าปกติแอลแอลจะใส่ผ้าใยแก้วนะแอลจะใส่ผ้าใยแก้วปิดไว้ถ้าฟังข่าวเกี่ยวกับอากาศสภาพอากาศเนาะผ้าใยแก้วปิดไว้แต่ว่าแอลบ่ได้ฟังแอลบ่ได้จังใดจังไดล่ะบ่ได้เขาเจ้าบ่ได้เตือนไว้นะหรือว่าเฮาบ่เข้าใจเอง <laughs> อ้ายเบิ่งเลยจ้ะอุ้ยตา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 ยนี่คือผักเด้อโอ้ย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 อิหยังล่ะนี่คือเป็นจังซี่ผักแอลอะโอ้ยต้นพริกของแอลรอบที่สองอีกแล้วบักแตงโมโอ้ยตายเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งต้นแตงโมแอลต้นต้น ต้นบวบแอลนี่ไงจ้ะสภาพเนาะ สภาพต้นแตงโมของเราโอ้ยอย่าเป็นอีหยังหลายเด้อล่ะเอ้ย อันนี้คือฟักทองเนาะ ฟักทอง ส่วนนี้ก็คือแตงโม แตงโมจ้ะส่วนข้างนี้ก็คือต้น ต้นบวบ สุกี้นี่ส่วนข้างในก็จะปลูกพริก พริกต้นพริกของแอลจับอีกแล้วโอ้ยเห็นนะ อันนี้ต้นมะเขือม่วง ตาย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 แอล โอ้ย มันจะมีผลิตผลผลิตภัณฑ์บ่มาล่ะปีนี้ นี่ก็คือสภาพ สวนตอนเช้าๆของแอลนะคะ เนาะเงียบสงบทั้งบ้านแอลเงียบมากเลยค่ะบ่มีเสียง รถบ่มีเสียง คน พลุกพล่านเนาะ ได้ยินแต่เสียงอ่านก ฮ้องยามเช้าๆนาฬิกาปลุกจ้ะ โอเค